Channel แปด Thailand News
พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือ พว รองนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.วิษณุ เครืองาม ได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี ดร.ยุพิน บัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ และ ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหาร สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว ร่วมลงนามการดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือนี้ จะอยู่ในรูปแบบของการประสานงานความร่วมมือขององค์กรทั้งสองแห่งดังกล่าว
คือเนื่องจากเป็นที่พิสูจน์แล้วนะครับว่าการเรียนการสอนแบบ Active Learning นั้นได้ประโยชน์กว่าการเรียนการสอนแบบเก่าที่เคยใช้กันมานานแสนนาน ที่เรียกว่า Passive Learning มาก ประโยชน์ที่ว่านั้นก็คือประการที่หนึ่ง ผู้เรียนจะมีบทบาทในการมีส่วนร่วมด้วยเป็นอันมาก มีการปฏิบัติจริง มีการทำจริง จึงทำให้จดจำได้นาน แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องได้เร็ว แม้เรียนไปเพียงเรื่องเดียวก็จะสามารถรู้จักเอาไป apply หรือประยุกต์กับเรื่องอื่นๆได้ ประการที่สองก็คือว่าทำให้ครูและนักเรียนเรียนด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นกันเองได้ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้น มันก็ได้บทสรุปออกมานั่นเองว่าทำให้เข้าถึงบทเรียนได้ง่ายเร็ว แล้วก็สนุก สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆต่อไปอีก สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิตในอนาคตได้ เพราะว่าเขาได้ทดลองปฏิบัติเสียแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าถ้าหากว่าเจอแบบใหม่ก็ยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเอง ไม่เหมือนกับการเรียนแบบ passive learning คือเรียนเท่าไหร่สอนเท่าไหร่มันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ <coughs> จึงไม่สามารถที่จะคิดต่อเองได้นะครับ อันนี้จึงเป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็อยู่ในแผนการปฏิรูปประเทศ ที่ต้องการเห็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกระดับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมจนกระทั่งถึงอุดมศึกษา แต่เนื่องจากความที่เราไม่เคยทำมาก่อน จะเริ่มพร้อมกันหมดทุกระดับชั้นนะคงไม่ได้ ก็คงจะต้องเริ่มในระดับอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยไปก่อนตามลำดับสักวันหนึ่งมันก็จะไปถึงอุดมศึกษาเองในที่สุด เพราะว่าเมื่อถึงเวลาตอนนั้นคนที่จะเข้ามหาลัยก็คือคนที่เคยผ่านการเรียนการสอนโดยวิธี Active Learning มาแล้ว เขาก็จะเข้าใจมากขึ้น ความยากลำบากของ Active Learning ก็คือว่า หนึ่ง ครูเนี่ยไม่เคยสอนแบบนี้มาก่อน เมื่อจะเปลี่ยนให้ครูมาสอนโดยวิธี Active Learning ครูก็ต้องเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นทำการบ้านมากขึ้น ต้องมีความเข้าใจมากขึ้น การมีโค้ชหรือพี่เลี้ยงจึงจำเป็น สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนี่แหละจะเป็นโค้ชได้เป็นเป็นอย่างดี อันนี้เป็นปัญหาและอุปสรรคของ Active Learning ประการที่หนึ่งคือเรื่องของครู ประการที่สองก็คือเรื่องของหลักสูตรหรือตำรา <coughs> ที่จะนำมาใช้ในการเรียนการสอน เมื่อเป็น Active Learning เสร็จแล้วตำรามันก็จะไม่เขียนเหมือนกับที่เราเคยเคยเห็นหรือเคยใช้ มันก็ต้องเป็นตำราแบบใหม่ หลักสูตรก็ต้องเป็นหลักสูตรอีกแบบหนึ่ง ความยากลำบากประการที่สามก็คือผู้เรียนจะต้องมีความพร้อมที่จะรับการเรียนแบบนี้ไป แล้วก็ประการที่สี่ก็คือผู้ปกครองเองก็จะต้องเข้าใจด้วย ถ้าหากว่าเด็กกลับมาบ้านแล้ว เด็กไม่ทำการบ้านแบบนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งเขียนอะไรต่ออะไรเหมือนเมื่อก่อน แต่เด็กจะเข้าครัว เด็กจะไปออกกำลัง เด็กจะไปทำอะไรก็ตามที่เป็นการปฏิบัติเพื่อจะได้นำไปแสดงในห้องเรียนในวันพรุ่งนี้ ผู้ปกครองจะต้องเข้าใจจะต้องส่งเสริมจะต้องให้ความร่วมมือ จะเป็นเหมือนครูไปด้วยอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความพร้อม มันถึงจะเกิดระบบ Active Learning ที่สมบูรณ์ได้
Channel แปด Thailand News.